Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชา Keyboard เรื่องการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 ครั้งที่ 2 กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้ง ที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ2นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติในกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 กันนะครับ นักเรียนมือขวานะครับ บรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่ 3 จะเป็นมือขวานะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ วางมือขวาไว้ที่ two black key คู่ที่ 4 ก่อนนะครับ two black key คู่ที่ 4 เสร็จแล้วดูโน้ตในกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัวซอลใช่ไหมครับ มีเลข 1 อยู่ข้างบนนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนนำนิ้วโป้งไปวางที่ตัวซอลแต่ตอนนี้นิ้วโป้งเราอยู่ที่ตัวโดอยู่ใช่ไหมครับ ให้นักเรียนถอยหลังไป 1 2 ช่องที่ 3 จะเป็นตัวซอลนะครับซอลลาทีโดเรอย่างนี้นะครับ นิ้วนางเราจะอยู่ที่ตัวโดออกเทปที่ 4 อย่างนี้นะครับนักเรียน เหมือนครั้งที่แล้วที่มาสเตอร์สอนวางมือไปเลยนะครับ เรามาเริ่มทีละ2ห้องช้าๆนะครับ ห้องแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกครับซอล ลา ที ซอล อีกรอบนะครับซอล ลา ที ซอล เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันนะครับ one two three four ซอลลาทีซอล one more time ซอลลาทีซ ซอล ต่อไปนะครับห้องที่2นะครับนักเรียน มีโน้ตลา ที เร โด เอามาทำนะครับ ลา ที เร โด เรามาใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three four ลา ที เร โด one more time one two three four ลา ที เร โด ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติตั้งแต่ห้องที่1และห้องที่2กันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด one more time one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด Good job very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาฝึกปฏิบัติห้องที่3และห้องที่4กันนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตในห้องที่3ก่อนนะครับ ที ลา เล ลา เอามาทำนะครับ ที ลา เล ลา เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลย one two three four ที ลา เล ลา one more time ที ลา เล ลา ต่อไปนะครับเรามาดูห้องที่4กันนะครับนักเรียนมีโน้ตอะไรบ้าง ที โด ลา ซอน one more time นะครับ ที โด ลา ซอน เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลย one two three four ที โด ลา ซอน one more time ที โด ลา ซอน very good มากครับต่อไปนะครับเรามาฝึกปฏิบัติตั้งแต่ห้องที่3ถึงห้องที่4เลยนะครับนักเรียน เรามาเริ่มกันเลยครับ one two three four ที ลา เล ลา ที โด ลา ซอน one more time one two three four ที ลา เล ลา ที โด ลา ซอน very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาฝึกปฏิบัติตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 4 ในกุญแจซอลบรรทัดที่ 3 กันเลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอล Very good มากครับ One more time. One two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอล Good job very good มากครับ ต่อไปรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลอง กดเองนะครับ นักเรียนต้องกดไปด้วยร้องไปด้วยนะครับ นักเรียนจะได้จำได้นะครับ ดูโน้ตด้วยนะครับ one two three four Very good ครับผม
ต่อไปนะครับให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 จนชำนาญนะครับมาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 3 จำนวน 4 ห้องเพลงมือขวา แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับมาสเตอร์จะมีตัวอย่างการปฏิบัติในแอปพลิเคชันให้นักเรียนดูนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 3 นะครับ ในแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับ อันดับแรกนะครับให้นักเรียนหา Two Black Key คู่ที่ 5 ก่อนนะครับ ใน Keyboard กับแอปพลิเคชันจะไม่เหมือนกันนะครับ Keyboard จะเป็นคู่ที่ 4 แต่ในแอปพลิเคชันจะเป็นคู่ที่ 5 นะครับ นักเรียนเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ให้นักเรียนวางไว้ที่ Two Black Key คู่ที่ 5 นะครับ เมื่อนักเรียนเจอแล้วนะครับให้นับถอยหลังไป 3 ช่องนะครับ 1 2 3 นะครับ ให้นักเรียนวางนิ้วโป้งก็จะอยู่ที่ตัวซอลลาทีโดเร แบบที่เราเรียนกันไปในคลิปนะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโดทีลาเลลาทีโดลาซอล แบบนี้นะครับ